สวัสดีครับ มันไม่จำเป็นแล้ว เมื่อไม่มีวี่แวว ที่ย้อนกลับมา อย่าทำตัวมีปัญหา หรือเสียน้ำตาให้ดูดี เธออ้างเป็นร้อยเป็นพันเหตุผล ให้ฉันฟัง ซ้ำยังให้ฉันอภัยให้ใครคนนั้นของเธอ อยากบอกกับเธอ ว่าฉันไม่เคยแค้นเคือง ไม่ใช่ว่าผิดที่เขา ที่เขามารักเธอไม่ผิดที่เธอ ที่ปล่อยให้ใจไว้วัน ที่คบฉันมานานไม่มีแม้ความสำคัญ เมื่อเธอ ลืมฉันลงแต่อาจจะผิดที่ฉัน ที่ยังคงรักเธอรักเธอเสมอ และยังคงซื่อตรง คนที่ทิ้งกันไปได้ลง ไม่ผิดอะไร เธอไม่เจอเขา อาจจะมีเพียงเรา ก็แค่ไม่นานไม่จำเป็นต้องห่วงฉัน ฉันรู้ฉันยังไม่ดีพอ ไม่เห็นต้องอธิบายเหตุผล ให้ฉันฟัง และขอให้ฉันอภัยให้ใครคนนั้นของเธอ อยากบอกกับเธอ ว่าฉันไม่เคยโกรธแค้น ไม่ใช่ว่าผิดที่เขา ที่เขามารักเธอไม่ผิดที่เธอ ที่ปล่อยให้ใจไว้วัน ที่คบฉันมานานไม่มีแม้ความสำคัญ เมื่อเธอ ลืมฉันลงแต่อาจจะผิดที่ฉัน ที่ยังคงรักเธอรักเธอเสมอ และยังคงซื่อตรงคนที่ทิ้งกันไปได้ลง ไม่ผิดอะไร ไม่ใช่ว่าผิดที่เขา ที่เข้ามารักเธอไม่ผิดที่เธอ ยังปล่อยให้ใจมันไว้วันที่คบฉันมานานไม่มีแม้ความสำคัญ เมื่อเธอ ลืมฉันลงแต่อาจจะผิดที่ฉัน ที่ยังคงรักเธอรักเธอเสมอ และยังคงซื่อตรงผิดที่ฉันที่มันสับสน โทษแต่ตัวเอง
เหมือนไหมครับ
ครับ
ไม้มาร้องเพลงล่างมา
อยากเจอน้องมากครับอยากเจอมากครับผม
โอ้โห
น่ารอมากครับน่ารอสุดยอด
แล้วมีอะไรอยากพูดกับพี่น้องที่ตามหากันจนเจอไหมครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้
เก่งมากครับผมวันนี้
ยืนกันสองคนไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะฮะโอ้โหเหมือนนะครับ
เหมือนมาก
เหมือนไหมเหมือนไหม
ครับ
ก็เหมือนบางมุมนะเหมือนมากนะ
ครับ
เอ็ม วี มุมเหมือนมากนะเหมือนสุดยอด
เหมือน มุมสูงเหมือนนะ
ครับผม
เออเอ
โอ้โหนี่
อเออ
พามาเจอตัวเลยเหมือนชัดๆเต็มๆนะฮะบอลครับเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยครับผมสำหรับซิงเกิลนี้ครับ
ครับ
ครับผมไงผมก็ขอฝาก
อืม
ฝากผลงานของผมด้วยนะครับผมไม่ผิดที่เขาไม่ผิดที่เธอนะครับก็
ครับ ครับ
อืม
ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดดอกจันหนึ่งสองสาม หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกได้เลยนะครับหรือว่าสามารถติดตามผมได้ที่ทาง
ครับ
Facebook นะครับผมพิมพ์พิมพ์บอลไมดอลนะครับหรือว่าเข้าไป follow ทาง Twitter ก็ได้นะครับผม
ครับ เออเพื่อนๆด้วยครับเพื่อนๆด้วยนะฮะฝากซิงเกิลหน่อยครับ
อ่า ครับครับสวัสดีครับผมอ่า
เอ อฝากซิงเกิลหน่อยฮะแต่ละคน
เออ
อ่ะของเอ
ครับ
เชิญครับ
ค่ะก็ ถ้าอ่าชื่อเพลงของน้องเอนะคะเหนื่อยข้างเขาดีกว่าเหงาข้างเธอค่ะตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
คะ
ครับ
หืม
ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกค่ะ
จริงเพลงพวกเราก็ดาวน์โหลดได้หมดแล้ว
อืม
ใช
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสาม
โอเค่
ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ครับผม
ครับผม
เช่นเดียวกันนะฮะก็ฝากน้องๆทั้งสี่คนด้วยแล้วกันนะครับผม
อืม อืม ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณไม้ด้วยที่มาเป็นเซอร์ไพรส์บอลนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับอยากเจออยากเจอมากครับเป็นแฟนคลับครับ
อยากเจอ อยากเจอมากใช่ไหม
เออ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 
โอเคขอบคุณทั้งสี่คนมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าช่วงสุดท้ายใน I AM SIAM ครับ
ไม่มีแม้ความสำคัญเมื่อเธอ